สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับกับเล่าเรื่องเบนซ์ by winner นะครับ ก็วันนี้ เล่าเรื่องเบนซ์มีเรื่องอะไรจะมาเล่านะครับเป็นสาระแน่นอนมั่นใจเลยครับว่าเป็นสาระเลยครับคลิปนี้ สำหรับคนที่กำลังตัดสินใจจะซื้อเจ้า GLC 300e AMG DYNAMIC คันนี้นะครับหรือ ซื้อไปแล้วนะครับแล้วอยากรู้ว่าเอ้ยฉันอยากรู้ว่าวิธีการใช้งานแบบละเอียดอ่ะ มันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมกันครับพาไปอธิบายว่าการใช้งานของรถคันนี้มันไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยครับถึงเขาจะเป็นระบบ Plug-in Hybrid ก็ตาม นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ หัวข้อที่1เลยก็คือ เรามาดูกันว่า กุญแจเนี้ยทำอะไรได้บ้างนะครับ กุญแจเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับก็ง่ายๆเลยตรงนี้ก็จะเป็น ล็อกรถเปิดล็อกแล้วก็เปิดฝาท้ายปิดฝาท้ายจากตรงนี้ได้นะครับ ตามมาครับ เมื่อเรามีกุญแจอยู่เมื่อเรามีกุญแจตัวนี้อยู่แล้วนะครับเราก็แค่ใส่กระเป๋าไว้แค่นี้นะครับถ้าเป็นคุณผู้หญิงก็ใส่กระเป๋าถือได้แล้วให้อยู่ใกล้ๆตัวไว้นะครับ ระบบตัวรถเนี่ย AMG คันนี้ครับ มีระบบเขาเรียกว่า Keyless Go นะครับความหมายก็คือเราสามารถสั่งเปิดล็อกตัวรถนะครับเพียงปลายนิ้วสัมผัสนะครับมากดที่บริเวณนี้ครับสัญลักษณ์ตัวนี้นะครับ ใช้นิ้วโป้งประสานเข้าไปเนี่ยครับรถก็จะเกิดการล็อกนะครับถ้าต้องการจะเปิดนะครับก็เพียงแค่เปิดตรงนี้สอดมือเข้าไปนะครับรถก็สามารถเปิดไปได้นะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ตำแหน่งไหนก็ตามนะครับตำแหน่งด้านนี้นะครับเราก็สามารถเปิดจากด้านนี้ได้ นะครับ ง่ายๆเลยครับ ต่อมานะครับเมื่อเรามีกุญแจนี้อยู่ ฝาท้ายนะครับฝาท้ายด้านหลังเนี่ยครับ เราสามารถใช้ระบบ เตะเปิดได้นะครับหรือว่า hand free access นะครับก็คือตัวเราเนี่ยมาอยู่ที่ตำแหน่งใกล้ๆสัญลักษณ์เบนซ์ตรงนี้นะครับแล้วก็สอดเท้าเข้าไปเบาๆค้างไว้สักนิดนึงนะครับแล้วเปิดออก นะครับถ้าเราจะปิดเราก็สอดไปอีกหนึ่งทีนะครับ ฝาท้ายจะปิดก็จะสะดวกสบายมากๆนะครับอย่างที่เรียนนะครับว่าการเตะเปิดเนี้ยจะเกิดขึ้นได้คือรีโมทผมต้องอยู่ที่ตัวผมนะครับหรือไม่ก็เราก็สามารถใช้รีโมทตัวนี้ในการกดเปิดปิดเขาได้นะครับก็กดอย่างนี้ครับค้างไว้ นะครับ ก็จะเปิดนะครับ กดค้างไว้อีกทีก็จะเกิดการปิด โอเคนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยในภายนอกตัวนี้ครับเรายังมีการชาร์จบริเวณชาร์จเนี่ยครับจะอยู่ตรงนี้นะครับก็คือการชาร์จแบตเตอรี่ของเราจะอยู่บริเวณนี้ นะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูว่า เวลาวิธีชาร์จเนี่ยมันไม่ได้ยากอย่างที่เราคิดเลยนะครับ เมื่อ central lock ทำงานประตูทุกบานเปิดออกนะครับเราสามารถกดตรงนี้ออกมาได้ นะครับ เมื่อเราเปิดตรงนี้เสร็จนะครับ เปิดตรงนี้ออกมานะครับจะเห็นช่องเสียบอยู่นะครับผมจะเอาตัวเสียบที่ติดมากับรถนะครับมาเสียบให้ดูสาธิตการเสียบเลยนะครับ ขออนุญาตนะครับ ก็จะเก็บไว้อย่างนี้นะครับ ตัวเสียบก็จะมีอย่างนี้นะครับ ง่ายๆเลย ปลั๊กด้านหนึ่งจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับก็คือเป็นปลั๊ก3ตาที่มีสายกราวด้วยครับอันนี้จำเป็นนะครับซึ่งรายละเอียดตรงนี้ถ้าสนใจยังไงก็โทรมาสอบถามได้นะครับ วิธีการก็คือเสียบตัวนี้ก่อนนะครับ สังเกตไหมครับว่าปลั๊กก็จะเป็นปลั๊กบ้านทั่วๆไปเลยนะครับแต่การต่อการอะไรยังไงเนี่ยก็ปรึกษาผมได้นะครับเสียบเข้าไปง่ายๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาหัวด้านนี้ครับเสียบเข้าไปตรงนี้ นะครับ พอเสียบเข้าไปเสร็จเนี่ย สัญลักษณ์ตรงนี้จะเริ่มเป็นสีแดงๆก่อนนะครับ เดี๋ยวสักพักจะเป็นสีเขียวนะครับสีเขียวเนี่ยแสดงให้เรารู้ว่ารถคันนี้ยังมีการชาร์จแบตเตอรี่เข้าไปอยู่นะครับหรือจะสังเกตจากตรงนี้ก็ได้ครับว่ามันจะเขียนว่า charging นะครับก็คือการชาร์จเข้าไป นะครับโอเคทีนี้การดึงออกนะครับพอเราชาร์จเสร็จแล้วทั้งคืนเราบอกว่าเราต้องการจะดึงออกนะครับวิธีการก็ไม่ได้ยากนะครับ แล้วก็ใช้กุญแจตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับโดยการเปิดปลดล็อกตรงนี้1ครั้ง นะครับ เพื่อให้ตรงนี้มันคลายล็อกออกมานะครับเราก็ถึงจะสามารถดึงตรงนี้กลับเข้าไปเก็บที่เดิมได้นะครับนี่คือวิธีการชาร์จนะครับ ซึ่ง รายละเอียดการชาร์จเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายไปเรื่อยๆนะครับ ครับเดี๋ยวขอรบกวนทางนี้นิดนึงครับ ทีนี้ฝาท้ายของเราเนี่ยครับมันจะมีจุดอยู่2จุดสังเกตว่า ตัวนี้มันจะมีคำว่า stop กับคำว่าเป็นตัวรูปกุญแจอยู่นะครับความต่างมันเป็นอย่างนี้นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยที่เราไม่ได้มีกุญแจอยู่ที่ตัวเรานะครับ เราอยากจะต้องการให้ฝาท้ายเนี่ยมันปิดลงมานะครับเรากดปุ่มได้ปุ่มเดียวเลยก็คือปุ่มนี้ ฝาท้ายจะเกิดการปิดลงมานะครับแต่ ล็อกทุกบานเนี่ยครับหรือ central lock จะไม่ทำงาน แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีกุญแจอยู่ในมือนะครับเราต้องการให้ central lock ทำงานก็คือ ให้กดปุ่มนี้ นะครับ ให้กดปุ่มนี้ ถ้าเรากดปุ่มนี้เมื่อไหร่เนี่ย central lock ทุกบานจะทำงานแล้วรถเนี่ยก็จะล็อก auto เพราะฉะนั้นเงื่อนไขคือการจะกดปุ่มนี้และทำให้ฝาท้ายทำงานได้กุญแจต้องอยู่ที่ตัวเราเท่านั้นนะครับอยู่บริเวณใกล้เคียงกับตัวรถนะครับเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูครับ สังเกตไหมครับว่ารถมันจะล็อก ทุกบานเลย นะครับนี่คือลักษณะเพราะฉะนั้นลูกค้าชอบโทรมาถามผมเรื่องของเรื่องว่าทำไมพี่กดฝาท้ายแล้วฝาท้ายไม่ลงทั้งที่ พี่ก็กดทุกครั้งตลอดคำถามแรกเลยผมจะถามว่ากุญแจอยู่ที่ตัวไหมและพี่กดปุ่มไหน นะครับนี่คือกุญแจของเรานะครับต่อมานะครับ